อืม นี่ เลือกงานก็เหมือนกับเลือกแฟนนั่นแหละ มันต้องเลือกสิ่งที่เรามีใจเว้ย ไม่งั้นมันก็สเปะสปะ เสียเวลาเปลืองเนื้อเปลืองตัวเปลืองทรัพยากร เข้าใจปะ หมายถึงกูเนี่ย เข้าใจปะ เออ เข้าใจสักที
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่แป๋วเนี่ยเริ่มจะตื่นรู้ขึ้นมาว่าเราเนี่ยหลุดหลงออกไปนอกทิศทางของเรา แล้วก็กลายเป็นสเปะสปะไปหลงทางอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นรู้ละ แล้วก็กลับมาตั้งหลักเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับสิ่งที่จะนำมาแบ่งปันแล้วก็ถ่ายทอดกัน ตามแนวคิดแบบ เอ็น แอล พี ก็ตามประษาเราอะนะคะ คือในที่สุดแล้วแป๋วก็ตระหนักได้ว่า สิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดอะก็คือเวลาที่เราหลงทางอะเราจะไม่ได้เสียแค่พลังงานนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราเสียสิ่งที่สำคัญกว่าพลังงานอีกก็คือเวลา แล้วเวลาเนี่ยมันสำคัญจริงๆ มันเป็นสิ่งที่มันถอยหลังกลับมาไม่ได้ ต่อให้คุณมีเงิน ยี่สิบสาม ล้าน แล้วบอกว่าฉันจะเอาเงิน ยี่สิบสาม ล้านเนี่ย เอามาซื้อกับ ห้า นาทีที่เพิ่งจะผ่านไปเมื่อกี้ เอากลับมาเดี๋ยวนี้ เอามาสมทบเวลากูเดี๋ยวนี้ คุณไม่มีทางซื้อได้เลย เพราะฉะนั้นความหมายของสิ่งที่เสียไปเนี่ยมันก็คือเวลา โดยเฉพาะแก่ๆแบบเนี้ย เวลาเนี่ยเวลามันหมดไปแล้วมันหมายถึงว่าเราก็นับถอยหลังเข้าใกล้ความตายเข้าไปทุกทีทุกที อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้มะรืนนี้วันไหนก็ไม่รู้วันโกนวันพระเกิดขึ้นได้ทั้งหมดอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราจะต้องมาคิดว่าทำไมเราต้องเลือกงานที่มันโดนใจ ก็เพราะว่าเราอะเสียเวลาไม่ได้แล้วไง เออถ้าเราอายุสักยี่สิบเนี่ยไปทดลองนั่นทดลองนี่ทดลองนู่นใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วก็หลงทางเออไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีก็เรื่องของมึงก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามึงยังมีเวลาเหลือในชีวิตแต่ถ้าเราว่าแก่ๆแล้วเนี่ยเดินทางมาเนี่ยค่อนชีวิตห้าสิบเข้าไปแล้วอย่างเงี้ย มันก็เหลือเวลาอีกไม่เยอะ จะมานั่งหลงผิดหลงถูกบ้าบอคอแตกอะไรมันก็ไม่ได้แล้วใช่ป่าวะ ที่ผ่านมามันก็เสียเวลามาเยอะแล้วอะ เพราะฉะนั้นพอเรามาตระหนักรู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ได้เวลาที่เราจะต้องจัดสรรการเลือกใหม่นะคะในการเลือกใหม่เนี่ยแบบค้นพบว่าเราต้องเลือกสิ่งที่เรามีใจหมายถึงงานนั้นเราต้องมีใจเปรียบเสมือนเวลาที่เราเลือกออกเดทอะค่ะอ่า เอ่อนึกภาพตามนะเวลาที่เราไปออกเดทกับผู้ชายที่เราแบบไม่ได้มีใจความรู้สึกมันเป็นยังไง เออ เฮ้ยมันแทบจะทนไม่ไหวเลยนะ อยากให้เหมือนว่าชาตินี้เราเจอกันครั้งเดียวพอนะพี่ ไม่ได้อยากกินข้าวต่อไม่ได้อยากคุยต่อไม่ได้อยากสานสัมพันธ์มันเป็นแบบนั้นเลยแล้วถ้าให้เราต้องมามีเดทหนึ่งเดทสองเดทสามเนี่ยแม่งจะอ้วกเลย มันเป็นอย่างนั้นเลยนะเวลาที่เราเจองานที่เราไม่ได้มีใจ เหมือนกับไปเจอใครบางคนที่เราก็ไม่ได้รู้สึกรักอึดอัด แต่ในมุมตรงข้าม ถ้าเราไปเจองานที่เราเนี่ยมีใจเลือกงานที่เรามีใจ มันก็เหมือนกับเราไปเดทกับใครสักคนหนึ่งแล้วเรามีใจกับเขาอะ นึกภาพตามสิ โอ้โหกับข้าวมื้อนั้นกูนี่ไม่อยากจะให้มันหมด จะได้นั่งกับเขาต่อ คุยโทรศัพท์กันได้ยันเช้าไฟช็อตตายคาโทรศัพท์กูจะไม่ว่าสักคำบ้านเราอยู่เมืองนนท์เขาอยู่ชลบุรี ไกลแค่ไหนกูก็มีแรงจะขับรถไปขอแดกข้าวเย็นพร้อมกับเห็นหน้ามึง เหมือนกันเวลาที่เราทำงานที่เรามีใจอ่ะมันเป็นอารมณ์นี้เลยค่ะมันก็เลยไปต่อได้ยาวๆจนถึงนู่นตลอดรอดฝั่ง เวลาที่เรามีใจกับงานใช่ปะแล้วเราจะต้องเจอเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราพร้อมที่จะแก้ปัญหาไงถึงไม่พร้อมวันนี้พรุ่งนี้เราก็จะพร้อม เราจะขี้เกียจกับมันน้อยไม่ได้แปลว่าจะไม่ขี้เกียจเลยนะเว้ย เราก็ยังคงขี้เกียจในบางครั้งเราก็ยังต้องเจอสิ่งที่เราไม่ได้อยากเจอในบางครั้งต่อให้มันเป็นงานที่เรารักก็เหอะ แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาจัดการมันใหม่ไง มันก็เหมือนกับแบบเออไอคนเนี้ยเรารักมัน มันอาจจะมีพยศบ้างมีทะเลาะกันบ้างมีปัญหาบ้างอะแต่เราพร้อมจะปรับความเข้าใจแล้วก็ไปกับมันต่อเพราะว่าลึกลงไปคือเรารักมัน เหมือนกันเดะเลยค่ะ อันในทางตรงกันข้าม สมมุติ เราไปได้งานที่เราไม่ได้มีใจแต่เราก็ทำไปเพราะว่าชีวิตแม่งต้องทำหรืออาจจะเป็นเพราะว่าในใจอะรู้สึกว่ากูไม่มีทางเลือกหรือเป็นเพราะว่าในใจเรามีความรู้สึกว่าอืมอันเนี้ยมันคงเหมาะกับกูอะกูทำอันเนี้ยดีละแล้วกูเองก็แก่แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ๆให้กูเปลี่ยนงานออกไปกูอาจจะต้องไปตกงานก็ได้นะข้างโลกข้างนอกก็น่ากลัวยังไงยังไงกูก็อยู่กับสิ่งนี้จนกูชินแล้วนี่อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณก็ต้องอยู่กับงานซึ่งคุณไม่มีใจพอเปรียบเปรียบไปก็จะเหมือนกับคุณต้องอยู่กับผัวที่แบบว่ามันไม่ค่อยมีใจกันแล้วอะอยู่ๆไปก็รู้ว่าไม่ใช่ แต่ กูก็ไม่แน่ใจว่าถ้ากูเลิกกับมึงกูจะมีผัวใหม่ดีหรือเปล่า กูอาจจะไม่ได้เจอใครหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไหนๆเราก็อยู่กันมานานแล้วอะ มันก็เสียดายเวลาเนาะกูก็ไม่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่งั้นกูก็อยู่กับมึงไปก็แล้วกันทั้งที่ความรักมันไม่มีคุณภาพมาตั้งนานแล้วมันกลายเป็นนมที่หมดอายุไปตั้งนานแล้วอะเหมือนกันค่ะเวลาที่เราต้องใช้ชีวิตกับงานซึ่งงานเนี่ยแปลว่านะมันยิ่งกว่าผัวซะอีกค่ะมันเป็นคู่ครองที่เป็นตัวจริงอะ เออ แฟนเนี่ยมันมีวันเลิกลากับเรานะคะแต่งานเนี่ยถ้าคุณลองเลิกลากับมันนะถ้าคุณไม่ได้แบบเกิดมาแล้วรวยหรือว่ามีผัวที่ดีหรือว่ามีคนเลี้ยงนะคุณเลิกลากับงานที่คุณชิบหายเลยนะ อือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยหนักยิ่งกว่าคู่ครองก็คือเวลาเลือกงานนี่แหละ แป๋วก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากคือขนาดว่าให้ความสำคัญมากนะกูยังพลาดเลยคิดดู คือในวันที่หัวใจขาดแคลนเนี่ย มันจะสเปะสปะมันจะไปคว้าคว้างานมันจะสมองมันจะคิดไงตอนที่แป๋วตกหลุมอะ มันเข้าสู่โหมดขาดแคลนไงคุณ เออ มันก็จะไปคว้าเฮ้ยทำไอ้นี่ทำไอ้นั่นทำไอ้นู่นทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ทำอะไรก็ได้ให้มันได้ตังค์โอ้ยเจาะช่องเจาะรูเจาะอะไรมันจะได้ได้ตังค์อู้อู้สเปะสปะไปหมดเลย แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงอะ คำว่าสเปะสปะมันก็มีความหมายในตัวปะวะ เวลาที่หัวใจเราขาดแคลนเราก็จะพุ่งไปแต่จะไปสร้างเม็ดเงินน่ะแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้มีคุณภาพสุดท้ายแล้วมันก็ออกมาแกนๆน่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะ ในวันนี้แป๋วตื่นรู้และแป๋วรู้สึกว่าเราได้มีโอกาสกลับมาเลือกอีกครั้งแบบคนที่รู้และเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง step เพราะเราเพิ่งจะล้มมาหัวแตกใช่ไหมเราก็จะรู้วิธีการเยียวยาตัวเองและเชี่ยวชาญในความเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ในวันนี้ก็เลยแบบค่อนข้างเลือกได้อย่างมั่นใจอะ ตัดสินใจเลยว่าเวลาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดเราจะเอาเวลาที่เราหวงแหนมันมากเอาไปยกให้กับอะไรสรุปออกมาเหลือแค่ไม่กี่อย่างอืม แต่ว่าแต่ละอย่างมันต้องผ่านการคัดกรองนะเพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันก็จะเล่นกลกับเราเหมือนกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเราให้ฟัง มันจะเป็นอย่างนี้นะ แบบนั่งคัดเลือกว่าแป๋วเหลืออะไรบ้าง <coughs> อ่ะแป๋วเหลืองาน เอ็น แอล พี ที่แป๋วจะต้องเดินต่อไป ให้จบ แป๋วเหลืองานเกี่ยวกับเสื้อผ้า ที่แป๋วตั้งใจว่า ก็ทำจริงนั่นแหละแต่ทำเล่นๆอยากให้มันเป็นงานอดิเรกอยากให้เป็นงานที่เพลิดเพลินจะขายได้ขายไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อยากจะสร้างมันออกมาอยากจะส่งมันออกไปอวดว่าเนี่ยคือไอเดียของฉันฉันทำได้ เออ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งคืองานพิธีกรซึ่งก็ยังคงทำอยู่แล้วก็ไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ก็ช่างหัวแม่มันนะคะมันก็เหลืออยู่แค่นี้มันก็เลยทำให้แต่ละวันเนี่ยทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยมันมี energy ที่ดีมากอย่างไม่น่าเชื่ออือฮึตื่นเช้าขึ้นมาแป๋วก็ไปออกกำลังด้วย Shuffle Dance Shuffle Dance เนี่ยเป็นการออกกำลังและการเต้นอย่างเดียวที่แป๋วเลือกตอนนี้แป๋วไม่ได้แบบว่ายน้ำไม่ได้ดำน้ำไม่ได้จ็อกกิ้งไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยนะแป๋วเลือกเต้น Shuffle Dance แล้วแป๋วก็ enjoy กับมันแล้วแป๋วก็ทำมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นผลลัพธ์จากการที่เลือกมาหนึ่งสิ่งที่ตัวเองชอบและมีใจ สองแป๋วเลือก เอ็น แอล พี ทำให้หลังจากที่แป๋วตัดสินใจแป๋วเริ่มมีคลิปออกมาแล้วก็ในการผลิตคลิปเนี่ย แป๋วรู้สึกดีรู้สึกดีที่ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวอ้าววันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรดีสมองก็เริ่มไปขุดคุยเอาประสบการณ์ตรงต่างๆออกมาแชร์ ก็นี่ไงผลงานคลิปที่ออกมาคุณสัมผัสถึงพลังงานปะ รู้สึกถึงความตั้งใจทำ energy บางอย่างหรือรู้สึกว่าแป๋วกำลังทำขอไปที อ๋อดูเหมือนขอไปทีตกเปรี้ยง คือมันออกมาจากความรู้สึกแบบ ตั้งอกตั้งใจ คิดทำแล้วทำอีก เอาเวลาที่มีมาให้กับมันเลยอะ และแป๋วดันรู้สึกว่าเออทำไมเรารู้สึกดีวะเออปุ๊บอีกหนึ่งงานนะคะงานนี้เป็นงานที่แป๋วต้องเรียนรู้ใหม่ แต่แป๋วกลับรู้สึกว่าแป๋วจะเลือกเรียนรู้กับสิ่งนี้ใหม่ก็คืองานออกแบบเสื้อผ้าจะเป็นสไตล์รีเมคเออเป็นแบบที่แป๋วชอบเป็นแบบที่แป๋วคิด ตลาดจะต้องการหรือเปล่า คนจะซื้อหรือเปล่าเรื่องของมึง แต่กูอยากทำ กูอยากทำเป็น กูอยากเรียนรู้สิ่งนี้ มันก็เหมือนกับการที่แป๋วหัดเต้น shuffle dance อะมันจะเป็นอารมณ์อยากทำได้ อยากทำเป็น อยากสร้างมันขึ้นมาแบบนั้นเลย เออสิริรวมว่าสามสิ่งเนี้ยในหนึ่งวันเนี้ยมันเอาเวลาของแป๋วไปหมดแล้วค่ะ โดยที่แป๋วไม่ได้เร่งรีบนะคะ มันเป็นเวลาที่กำลังพอดีพอดี และทุกๆวินาทีแป๋วรู้สึกมีความสุข ทั้งหมดทั้งมวลไม่เกี่ยวข้องกับตัวเงินว่าจะได้เงินหรือเปล่า มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกในใจกับคำว่าคุณค่า ซึ่งคำว่าคุณค่าเนี่ยถ้าย้อนกลับไปก็คือ trance แรกในชีวิตของแป๋วนะคะ trance ของขวัญ trance นี้มันเป็น trance ที่แบบ มันจะพาเรากลับไป ไม่ใช่พาเรากลับไปสิพาเราไปสู่อนาคต ไปพบกับแป๋วอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า และแป๋วเนี่ยก็ได้ถามกับแป๋วของอนาคตว่าเธอเธอ เธอมีอะไรจะสอนฉันไหม มีอะไรจะบอกกับฉันไหม ว่าเธอได้ผ่านอะไรมา คือคือเรากำลังจะเอาข้อมูลจากแป๋วในอนาคตอะฝังกลับมาในหัวของเรา แล้วพอแป๋วกลับเข้ามาสู่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีของฝากติดมาให้เราเป็นกล่องของขวัญ พอเปิดออกมามันเป็นเข็มกลัดสลักคำว่าคุณค่า แป๋วในอนาคตบอกกับแป๋วคนนี้ว่า ติดมันเอาไว้ที่หัวใจ ทีนี้มันเลยกลายเป็นสิ่งที่เราฝังไว้ในจิตใต้สำนึกในระบบของเราภายใต้การทรานส์ของกระบวนการนั้นมาเรียบร้อยแล้วว่าสิ่งนี้อยู่ในใจพอเราหลุดออกนอกกรอบนะคือเราทำแล้วเรารู้สึกไม่มีค่าเราจะมีอาการปวดที่หัวใจมันเจ็บปวดมันรู้สึกร้าวมันรู้สึกแย่มันส่งสัญญาณเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วอันนั้นนะมันจะเป็นการบอกกับเราว่าเรากำลังหลุดออกนอกกรอบ ของคนที่แบบคนคนนี้เป็นคำว่ามีคุณค่าคนละเรื่องกับราคา หมายความว่าเหมือนแป๋วส่งคลิปออกมาอย่างเงี้ย มันไม่ได้สร้างเม็ดเงินให้แป๋ว ในวันนี้ ไม่ได้สร้างเลยส่งออกไปไม่ได้มีใครจ่ายไปเลยเนี่ย แต่แป๋วเนี่ยก็ยังยินดีที่จะสร้างแล้วส่งมันออกไป อือหือ หรือถ้าอยู่ๆแบบไปออกแบบเสื้อผ้าแป๋วอยากจะสร้างมันขึ้นมาแล้วออกมาอวดนี่คือเสื้อของฉันแหละ นี่ฉันทำแหละ ส่งออกมาตัวแล้วตัวเล่าส่งมันออกไปใครจะซื้อหรือเปล่าแป๋วก็ไม่รู้เขาอาจจะซื้อเขาอาจจะชอบอาจจะไม่ชอบแป๋วไม่รู้เลยแต่เราทำมันด้วยความรู้สึกเป็นบวกบวกส่งออกไปซึ่งโดยกฎของ เอ็น แอล พี ก็คือเวลาที่เราเนี่ยส่งอะไรออกไปเราจะได้รับสิ่งนั้นกลับมา แล้วส่งจิตส่งใจในเชิงบวกออกไปกับพลังงานทั้งหมดเดี๋ยวมันจะไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันส่งกลับมาเองโดยธรรมชาตินั่นแปลว่าเรากำลังจะเดินตามกฎที่บอกว่า เวลาทำอะไรให้ทำให้ดีที่สุดออกไปจากใจสุดขีดสุดความสามารถทำด้วยความรู้สึกที่ดีแล้วเดี๋ยวเรื่องดีๆจะตามมาเองให้เอาตัวเองวางลงในกรอบแห่งความเชื่อนี้และแค่เดินลงไปลงมือทำ แล้วเดี๋ยวเรื่องดีๆมันก็จะตามมาเองทีนี้กระบวนการเวลาที่เราจะต้องกลับมาคัดสรรว่าเราจะเหลืองานอะไรที่เรามีใจเราก็ต้องคัดเอาสิ่งที่ไม่ใช่ทิ้งไป อีตอนที่คัดเอาสิ่งไม่ใช่ทิ้งไปเนี่ยสมองจะเล่นกลกับเราค่ะระบบของสมองของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีกลไกธรรมชาติที่มันมากับตัวเราอยู่แล้ว อันนี้เราต้องรู้เท่าทันมันหนึ่งเรื่องก็คือ เวลาที่เราทำอะไรมาถึงระยะหนึ่งแล้วเราจะต้องเอามันทิ้งออกไปเราจะพบว่าเราจะตกเข้าสู่ความรู้สึกว่าเราเสียดายและเราจะมีเหตุผลเช่นหนึ่งเราทำมาตั้งนานแล้วอะถ้าเราทิ้งมันตอนนี้ที่ทำมามันแปลว่าอะไร มันน่าเสียดายนะสิ่งที่เราลงทุนเราอะไรมาตั้งเยอะแล้วเราจะทิ้งมันตอนนี้เหรอ เฮ้ยมันแปลว่าเรา loser เราขี้แพ้หรือเปล่ามันจะมีเหตุผลเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่จะทำให้เรายังคงยึดเอาไว้ แต่ความเป็นจริงหนึ่งเรื่องก็คือหันไปพิสูจน์ความจริงเถอะว่าสิ่งนี้ มันไม่ได้ work มันไม่ได้ work พอ อือฮึมันเป็นเรื่องที่ทำได้แต่มันไม่ work มีหลายๆสิ่งที่คุณยึดเอาไว้เพียงเพราะเสียดายแต่มันกลายเป็นทำให้คุณพังมากขึ้น อันนี้แยกให้ดีเพราะว่าสมองจะเล่นกลกับเรา สำหรับแป๋วแป๋วจำเป็นต้องชนะแป๋วต้องตัดสินใจให้ขาดในการคัดเลือกสิ่งที่ไม่ใช่และตามให้ทันคำว่าเสียดายและเหตุผลทั้งหมด แป๋วก็เลยตัดมันออก แล้วแป๋วคิดว่าแป๋วตัดออกสำเร็จพอหลังจากที่แป๋วตัดออกสำเร็จแล้วเนี่ยแป๋วจะเริ่มก้าวขึ้นนำระบบในหัวละ ชิ้นที่หนึ่งออกไปหัวเราจะเล่นกลต่อนะคะพอเราได้เริ่มก้าวที่หนึ่งแล้วถ้าสิ่งนั้นเราไม่ทำต่อให้เสร็จตามภาพที่เราวางไว้นะสมองเนี่ยจะทำให้เราเกิดอารมณ์หงุดหงิดค่ะเออแป๋วยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติว่าพอคุณเริ่มจัดบ้านให้สังเกตไหมคะว่าคุณจะต้องจัดต่อจนจบหรือคุณไปทำอะไรไม่รู้ว่าคุณจะรู้สึกคุณค้างคาจนกว่าคุณจะต้องมาจัดบ้านต่อจนจบไม่งั้นคุณจะรู้สึกหงุดหงิดค้างคาอันนั้นเป็นกลไกของสมองนะคะเมื่อคุณได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้วคุณไปหยุดมันกลางทางหรือทำไม่เสร็จคุณจะหงุดหงิดคุณจะติดค้างคุณจะทุกอย่างนั่นแปลว่าอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเพียงเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวสมองจะออกคำสั่งให้คุณรันมันจนจบเองเหมือนกันค่ะเมื่อแป๋วตัดสินใจที่จะงัดเอาไอ้ตัวนี้ทิ้ง ไอ้ตัวอื่นๆจะต้องถูกเรียงทิ้งไปตามหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่งั้นแป๋วก็จะรู้สึกว่างานไม่จบแป๋วจะหงุดหงิด ดังนั้นมันก็ clear cut ไปหมดหลังจากที่แป๋วเริ่มตัดสินใจตัดบางอย่างออกไปอย่างอื่นที่จะต้องตัดเรียงมาเป็นตับเลย ตอนนี้ก็เลยแบบ พริ้วมากตัวเบาชิลมาก เพราะว่ามันเหลือสิ่งที่ เป็นความจำเป็นของชีวิตอะ ไม่กี่อย่างจึงเหมาะกับเวลาที่เราหวงแหนเวลาแล้วเราก็จะยกเวลาที่เราหวงแหนไปทำสิ่งนั้นเพราะสิ่งนั้นมันมีค่าคู่ควรกับเวลาที่เราหวงแหนและมีคุณค่าต่อใจของเราซึ่งเรายึดถือเป็นหลักเกณฑ์ของชีวิต ทีนี้มันก็จะมาถึงคำถามว่าแล้วเพื่อนๆล่ะ เพื่อนๆตอนนี้เป็นยังไง มีหลักเกณฑ์ในการคิดถึงสิ่งที่เราจะต้องเลือกทำยังไงบ้าง คือแบบจะบอกว่าคุณจะเลือกยังไงก็ได้มันไม่ผิดแล้วแต่แนวคิดและวิธีคิดของแต่ละคนนะคะมันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปทำอะไรแล้วหัวใจมันแปลบๆเนี่ยหันมาฟังเขาสักนิดนึงเขากำลังบอกอะไรบางอย่างกับเราเขากำลังกรี๊ดอยู่บางทีมันก็เป็นอย่างนั้นอย่าหมางเมินเขาเพราะมันจะเท่ากับเรากำลังบั่นทอนใจตัวเองอยู่ด้วยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้แป๋วไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าแป๋วก็จะมาพร้อมกับเรื่องอะไรบางเรื่องอีกรอติดตามนะคะ แป๋วอยู่ในพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ มันเป็นฉากที่ดีอ่ะ มันคือ มันคือห้องน้ำ ส้วม เอสส้วมค่ะ